ที่เพิ่งตื่นรู้ใหม่ๆเนี่ย ทำไมเขาจึงมีจิตที่แบบว่า คือฉันตื่นรู้นะ แต่มันก็ยังมีความโหยหา โหยหาในความรัก โหยหาในเรื่องของพลังของเพศตรงข้าม หรือพลังขั้วตรงข้าม หรือกำลังตามหาสิ่งอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นความรัก อัตตากับจิตหยาบ มันรู้สึกว่าตัวมันเองเนี่ย เป็นเพียงแค่พลังงานครึ่งต่อครึ่ง อัตตาที่มันหาข้างในตัวเองไม่เจอ ก็เลยม้วนตัวเองกลับไปมองข้างนอก เพื่อมองดูรูปลักษณ์ร่างกายอื่นๆ มาเป็นสิ่งที่มันจะได้ถือครองในความเป็นเจ้าของ เพราะอัตตาเนี่ย มันปรารถนาจะเข้าไปหลอมรวมกับพลังงานอีกครึ่งหนึ่ง ของตัวมันที่ขาดหายไป มันจึงพยายามโหยหาพลังงานอีกขั้วหนึ่งของมัน ที่คิดว่าจะสามารถมาเติมเต็มมันได้ ก็คือพลังงานของเพศตรงข้ามไง เข้าใจไหม เพศชายคือพลังหยาง เพศหญิงคือพลังงานหยิน มันต้องการจะรวมพลังงานทั้ง masculine และ feminine